แหล่งน้ำมันในโลกมันมีเป็นร้อยแห่งครับ น้ำมันดิบต้องมากลั่นเป็นน้ำมันดีเซลหรือว่าเบนซินที่เราใช้กัน ที่โรงกลั่นไทยส่วนใหญ่ แปดสิบถึงแปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต้องนำเข้ามานะครับ ค่าการกลั่นมันแพงขึ้นได้ยังไง ทำไมไทยต้องอ้างอิงราคาน้ำมันที่กลั่นแล้วจากสิงคโปร์ แบบนี้มันทำให้ราคาน้ำมันหน้าโรงกลั่นไทยสูงกว่าที่ควรจะเป็นหรือเปล่า น้ำมันแพงคือภาระหนักของทุกท่านตอนนี้เลยใช่ไหมครับ ถ้าท่านมีรถยนต์หรือว่ารถจักรยานยนต์เข้าปั๊มเติมน้ำมันแต่ละครั้งน่าจะใจหายคล้ายๆผมเลยใช่ไหมครับ เพราะว่าราคาน้ำมันมันแพงมากจริงๆ เชื่อว่าทุกคนตอนนี้อยากจะให้น้ำมันมันถูกลงกว่านี้หน่อย จนช่วง สองสาม สัปดาห์ก่อนหน้านี้มันเลยมีประเด็นที่พูดถึงมากเลยครับ ก็คือเรื่องของค่าการกลั่น มีการนำเสนอตัวเลขค่าการกลั่นต่างๆของโรงกลั่นว่าช่วงนี้ทำไมค่าการกลั่นมันแพงขึ้นมากว่าช่วงต้นปีหลายเท่าตัวรายการ Key Message อยากจะทำความเข้าใจเรื่องนี้มากครับ แต่ว่าเรื่องนี้มันซับซ้อนแล้วก็มีข้อมูลหลายชุด เราอยากได้ความรู้จากผู้ที่รู้จริงเป็นกลางแล้วก็ไม่มีส่วนได้ส่วนเสียอะไร จนที่สุดพี่เตาบรรยงพงษ์พาณิชย์ซึ่งเป็นผู้ใหญ่ที่ผมให้ความเคารพเชื่อถือนะครับ แนะนำว่าถ้าอยากคุยเรื่องนี้ต้องไปคุยกับดอกเตอร์คุรุจิตนาครทรรพ ผู้อำนวยการสถาบันปิโตรเลียมแห่งประเทศไทย และอดีตปลัดกระทรวงพลังงานผมเลยอยากนำความรู้ที่ได้จากการพูดคุยกับท่านมาเรียบเรียงและแลกเปลี่ยนกับคุณผู้ชมทุกท่าน เหมือนกับตัวผมก็ได้เรียนรู้ไปพร้อมๆกับทุกๆท่านนะครับ กับการไขปริศนาค่าการกลั่นว่ามันเป็นอย่างไรกันแน่ และทำไมเราต้องอ้างอิงราคาน้ำมันจากประเทศสิงคโปร์ และค่าการกลั่นมันทำให้น้ำมันแพงจริงหรือไม่ ถ้าสนใจเนื้อหาฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับ เรื่องน้ำมันมันซับซ้อนครับ ผมขอแยกเป็นสองส่วนหลัก ส่วนแรกคือข้อเท็จจริง ตั้งแต่โครงสร้างของธุรกิจโรงกลั่น กลไกราคาน้ำมัน ทำไมต้องอ้างอิงราคาตลาดสิงคโปร์ กับส่วนที่สองคือความคิดเห็นว่าควรจัดการอย่างไรกับปัญหาน้ำมันแพงในตอนนี้ ขอเริ่มที่ส่วนข้อเท็จจริงทั้งหมดก่อนนะครับ เอาตั้งแต่พื้นฐานเลย เวลาที่เราดูข่าวเศรษฐกิจ เราจะได้ยินคำว่าราคาน้ำมัน WTI ซึ่งมันย่อมาจาก West Texas Intermediate อันนี้มาจากแหล่งน้ำมันที่มาจากทวีปอเมริกานะครับ รวมถึงคำว่า Brent ก็เป็นชื่อแหล่งน้ำมันที่อยู่ระหว่างเกาะอังกฤษและคาบสมุทรสแกนดิเนเวีย และ Dubai ก็เป็นแหล่งน้ำมันดิบจากใต้ทะเลทรายในเอเชียตะวันออกกลาง อันนี้มันคือราคาน้ำมันดิบที่ยังเอามาเติมรถยนต์เราไม่ได้นะครับ ซึ่งน้ำมันดิบแต่ละที่มันก็มีคุณภาพไม่เหมือนกัน เมื่อเอาไปเข้ากระบวนการกลั่น ซึ่งเดี๋ยวผมจะพูดต่อไป มันก็จะได้ผลิตภัณฑ์ออกมาในสัดส่วนที่ไม่เหมือนกันแต่ว่าทั้ง WTI Brent และ Dubai เจ้าสามตัวนี้มันเป็นแหล่งน้ำมันดิบค่ามาตรฐาน เอาไว้ดูอ้างอิงราคาเฉยๆครับ เพราะว่าจริงๆแหล่งน้ำมันในโลกมันมีเป็นร้อยแห่งครับเช่นน้ำมันดิบเมอร์บานจากสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์หรือว่าน้ำมันดิบอาระเบียนไลท์จากซาอุดิอาระเบียซึ่งราคาก็จะสูงกว่าน้ำมันดิบ Dubai เพราะว่ามีคุณภาพที่ดีกว่าโดยผู้ขายก็จะบวกค่าพรีเมียมน้ำมันดิบอารมณ์ประมาณว่าน้ำมันดิบของฉันดีกว่าค่ากลางหรือว่าคุณภาพมาตรฐานทีนี้ก็แล้วแต่โรงกลั่นน้ำมันแล้วครับว่าจะซื้อน้ำมันจากแหล่งน้ำมันไหนในราคาเท่าไหร่ซื้อมากซื้อน้อยซื้อราคาเท่าไหร่ก็แล้วแต่จะตกลงกันเหมือนการทำธุรกิจทั่วไปครับ รู้จักน้ำมันดิบไปแล้วเบื้องต้นนะครับอย่างที่บอกไปครับน้ำมันดิบมันต้องมากลั่นเป็นน้ำมันดีเซลหรือว่าเบนซินที่เราใช้กันแต่ว่าน้ำมันดิบมันไม่ได้กลั่นออกมาแล้วได้แค่น้ำมันที่เราใช้เติมรถยนต์กันนะครับถ้าใครเคยเรียนเคมีจะทราบว่าน้ำมันดิบเวลาเข้ากระบวนการกลั่นมันจะมีหอกลั่นอธิบายง่ายๆโดยไม่ต้องใช้ศัพท์เทคนิคนะครับก็เหมือนว่าเอาน้ำมันดิบไปต้มในอุณหภูมิที่ต่างกันก็จะได้ผลิตภัณฑ์ที่ต่างกันตามที่เห็นในภาพนะครับดังนั้นน้ำมันดิบเมื่อกลั่นแล้วมันจะได้ตั้งแต่น้ำมันเบนซินน้ำมันเกรดสูงที่เติมเครื่องบินน้ำมันก๊าซน้ำมันดีเซลน้ำมันเตาไปจนถึงยางมะตอย ทีนี้มาดูธุรกิจโรงกลั่นในประเทศไทยบ้างครับถ้าจะย้อนประวัติศาสตร์ไกลก็จะใช้เวลาเกินไปนะครับขอย้อนสั้นๆว่านับตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้าที่เริ่มมีรถยนต์คันแรกในประเทศไทยแล้วก็ต่อมามีรถเมล์นายเลิศและก็รถรางไทยเราไม่มีโรงกลั่นน้ำมันในประเทศนะครับเราใช้วิธีซื้อน้ำมันสำเร็จรูปมาจากต่างประเทศโรงกลั่นน้ำมันกลุ่มแรกๆของไทยก็คือบริษัทซัมมิตในยุคพลเอกเปรมเป็นนายกซึ่งก็หมดสัญญาเช่าแล้วก็ถูกคืนมาปัจจุบันเป็นที่ตั้งของโรงกลั่นบางจากในปัจจุบันนะครับทำให้ปัจจุบันนี้ไทยเรามีโรงกลั่นน้ำมันหกแห่งครับได้แก่ไทยออยล์ พี ที ที โกลบอล เคมิคอล หรือว่า พี ที ที จี ซี ไอ อาร์ พี ซี บางจากปิโตรเลียม สตาร์ปิโตรเลียม และเอสโซ่ โดยสามอันแรกได้แก่ไทยออยล์ พี ที ที โกลบอล เคมิคอล หรือว่า พี ที ที จี ซี และ ไอ อาร์ พี ซี อยู่ในเครือของปตท.ส่วนบางจากเป็นบริษัทเอกชนไปนานแล้วนะครับแล้วก็สตาร์ปิโตรเลียมและก็เอสโซ่เป็นของต่างประเทศ และข้อมูลที่อยากจะแลกเปลี่ยนกับทุกท่านก็คือน้ำมันดิบที่โรงกลั่นไทยส่วนใหญ่ แปดสิบถึงแปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต้องนำเข้ามานะครับรายการของเราเคยทำคลิปเปิดโครงสร้างราคาน้ำมันก็มีคุณผู้ชมหลายท่านแย้งข้อมูลนี้ครับว่าน้ำมันดิบส่วนใหญ่ของเรานำเข้าจากต่างประเทศจริงหรือผมจึงถามข้อมูลนี้ต่อจากผู้รู้เพื่อให้แน่ใจอีกทีครับ โดยดร.คุรุจิตท่านบอกว่าท่านทำงานด้านสำรวจพลังงานตั้งแต่หนุ่มจนเป็นปลัดกระทรวงพลังงานจนเกษียณนะครับใจท่านก็อยากให้ไทยมีแหล่งน้ำมันดิบครับแต่ว่าข้อเท็จจริงคือมันมีน้อยมากๆเราอาจจะเคยได้ยินว่าไทยเคยค้นพบแหล่งน้ำมันในอดีตแต่ว่ามันก็มีขนาดเล็กครับ ดร.คุรุจิตมองว่าที่คนบางส่วนเชื่อว่าไทยมีแหล่งน้ำมันดิบมันมาจากความไม่เชื่อมั่นทางการเมืองของคนไทยครับไม่เชื่อว่ารัฐไทยจะเปิดเผยโปร่งใสพอเห็นว่าทำไมอินโดนีเซียมาเลเซียมีแหล่งน้ำมันก็เลยยิ่งเชื่อเข้าไปใหญ่แต่ว่าถ้าคนที่อยู่ในวงการพลังงานเนี่ยเขาพูดตรงกันครับว่ามันไม่มีจริงๆและในความเห็นส่วนตัวของผมนะครับถ้าไทยมีแหล่งน้ำมันดิบในประเทศจริงๆผลประโยชน์ก้อนใหญ่ขนาดนี้ผมเชื่อว่าไม่มีฝ่ายไหนปล่อยให้ใครมากินรวบเงียบๆหรอกครับต้องมีการเปิดโปงเป็นเรื่องใหญ่ระดับชาติกันมานานแล้ว ผมพยายามฉายให้เห็นภาพพื้นฐานของน้ำมันดิบและน้ำมันที่กลั่นแล้วหรือว่าน้ำมันสดไปแล้วนะครับทีนี้มาดูประเด็นที่พูดกันอยู่ตอนนี้ก็คือเรื่องของค่าการกลั่นมีหลายฝ่ายออกมาเปิดเผยตัวเลขค่าการกลั่นที่เรียกว่า Gross Refinery Margin หรือว่า GRM ถ้าเข้าเว็บไซต์กระทรวงพลังงานจะเห็นแล้วตกใจครับว่าค่าการกลั่นช่วงต้นปีตั้งแต่มกราคมถึงมีนาคมอยู่ที่ราคาบาทกว่าๆไม่เกินสามบาทและมันกระโดดขึ้นมาเป็น ห้าถึงหก บาทในช่วงนี้ถ้าดูหรือว่าฟังข้อมูลเบื้องต้นอาจจะเข้าใจผิดนะครับว่าโรงกลั่นเป็นผู้กำหนดราคาค่าการกลั่นเองแล้วก็มาเพิ่มค่าการกลั่นในช่วงนี้จึงทำให้น้ำมันมันแพงบางคนก็บอกว่าโรงกลั่นก็ใช้โรงกลั่นเดียวกันใช้เครื่องจักรเดียวกันทำไมค่าการกลั่นมันแพงขึ้นได้ยังไงอธิบายแบบนี้นะครับอยากจะย้ำเลยนะครับว่าโรงกลั่นไม่สามารถกำหนดราคาค่ากลั่นเองได้แน่นอนครับเพราะว่ากลไกที่จะกำหนดราคาค่าการกลั่นมันคือส่วนต่างระหว่างน้ำมันดิบกับราคาน้ำมันที่กลั่นแล้วหรือว่าน้ำมันสำเร็จรูปคือปกติน้ำมันดิบราคามันต่ำกว่าน้ำมันสำเร็จรูปที่กลั่นแล้วแค่ประมาณยี่สิบเหรียญต่อบาร์เรลครับแต่ว่าช่วงนี้เนื่องจากมีหลายปัจจัยโดยเฉพาะสงครามรัสเซียและยูเครนทำให้ราคาน้ำมันดิบกับราคาน้ำมันสำเร็จรูปที่กลั่นแล้วมันต่างกันมากครับตัวเลขโดยเฉลี่ยตอนนี้ต่างกันอยู่ที่ สี่สิบถึงห้าสิบ เหรียญต่อบาร์เรลสมมุติว่าราคาน้ำมันดิบ Dubai หนึ่งร้อยสิบเหรียญต่อบาร์เรลราคาน้ำมันหน้าโรงกลั่นสิงคโปร์ตอนนี้อยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเหรียญต่อบาร์เรล ราคาส่วนต่างนี้มันมีสองประเด็นครับประเด็นแรกแน่นอนว่ามันสะท้อนว่าโรงกลั่นมีรายได้เพิ่มขึ้นจากส่วนต่างนี้แต่ว่ามันก็ไม่ได้แปลว่ามันคือกำไรจากค่าการกลั่นทั้งหมดเพราะว่าถ้าคิดกำไรจากค่าการกลั่นจริงๆมันต้องคิดจากราคาผลิตภัณฑ์จากน้ำมันดิบทั้งหมดครับตั้งแต่น้ำมันก๊าซยางมะตอยน้ำมันเบนซินน้ำมันดีเซลถึงจะเห็นค่าการกลั่นจริงๆไม่ใช่คิดเฉพาะส่วนต่างระหว่างน้ำมันดิบกับน้ำมันดีเซลอันนี้หลายคนอธิบายไปเยอะแล้วนะครับประเด็นที่สองครับโอเคสมมุติว่าโรงกลั่นมีรายได้เพิ่มขึ้นในส่วนต่างนี้จริงๆเราจะเอาเงินส่วนต่างนี้ไปพยุงราคาน้ำมันตอนนี้ได้ไหมอันนี้คือความเห็นของดอกเตอร์คุรุจิตนะครับท่านมองว่า เราจะไปสรุปว่าโรงกลั่นมีกำไรส้มหล่นจากส่วนต่างเฉพาะช่วง สองถึงสาม เดือนนี้มันก็ดูจะง่ายไปหน่อยครับและเราต้องใช้วิธีการที่มันต้องมีกฎหมายรองรับด้วยครับการจะใช้ความเห็นว่าโรงกลั่นมีกำไรเกินควรและต้องแบ่งส่วนต่างกำไรนี้มาให้รัฐโดยที่ยังไม่แน่ใจเลยว่าเขามีกำไรมากจริงหรือไม่เพราะว่าถ้าจะบอกว่ามีกำไรหรือเปล่ามันก็ต้องรอดูช่วงสิ้นปี ส่วนถามว่าจะไปคุมค่าการกลั่นได้ไหมสมมติว่าโรงกลั่นมีกำไรมากจริงๆในปีนี้มันก็แปลง่ายๆว่าไทยเราจะคิดสูตรใหม่ขึ้นมากำหนดว่าถ้าอย่างนั้นโรงกลั่นห้ามมีกำไรจากค่าการกลั่นเกินเท่านี้อันนี้มันอาจจะมีปัญหาตามมานะครับเพราะว่าทุกประเทศในโลกเขาใช้กลไกตลาดโลกในการกำหนดราคาหมดแต่ไทยจะเป็นประเทศที่มีนวัตกรรมมาแทรกแซงกลไกตลาดโลกซึ่งมันก็จะไปบังคับได้เฉพาะแค่สามโรงกลั่นที่รัฐถือหุ้นเท่านั้นนะครับสิ่งที่อาจจะตามมาคือโรงกลั่นอีกสามอันของเอกชนและต่างประเทศเขาก็คงอาจจะไม่เอาด้วยคนก็จะไปซื้อน้ำมันสุกจากโรงกลั่นที่รัฐถือหุ้นโรงกลั่นต่างชาติก็อาจจะปิดตัวหรือว่าเลิกกิจการในประเทศไทยไปเลยทีนี้กำลังการผลิตน้ำมันสุกของเราก็จะลดลงและอาจจะไม่พอใช้ในประเทศต้องนำเข้าน้ำมันจากตลาดสิงคโปร์เข้ามาทีนี้แหละครับจะรู้แล้วว่าราคาน้ำมันในตลาดโลกจริงๆมันเป็นอย่างไรเพราะว่ามันสูงกว่าราคาน้ำมันที่กลั่นในประเทศแน่นอนครับ ประเด็นสุดท้ายที่อยากจะแลกเปลี่ยนและเถียงกันมานานก็คือทำไมไทยต้องอ้างอิงราคาน้ำมันที่กลั่นแล้วจากสิงคโปร์ซึ่งเป็นราคาที่บวกค่าขนส่งค่าประกันภัยต่างๆแล้วด้วยนะครับแบบนี้มันทำให้ราคาน้ำมันหน้าโรงกลั่นไทยสูงกว่าที่ควรจะเป็นหรือเปล่า ดร.ครุจิตอธิบายแบบนี้ครับราคาน้ำมันหน้าโรงกลั่นสิงคโปร์ไม่ใช่เป็นราคาที่รัฐบาลสิงคโปร์เป็นผู้กำหนดนะครับแต่ว่าโรงกลั่นน้ำมันที่สิงคโปร์เขากลั่นน้ำมันได้เยอะมากแต่ว่าใช้ในประเทศน้อยมากเพราะว่าประเทศเขาเล็กประชากรน้อยแถมยังมีการคุมกำเนิดรถยนต์ดังนั้นลองคิดภาพแบบนี้นะครับว่าน้ำมันที่โรงกลั่นสิงคโปร์ก็จะมีเรือบรรทุกน้ำมันมาซื้อน้ำมันกันที่นี่เต็มไปหมดเลยครับมันเลยเป็นศูนย์กลางการกำหนดราคาน้ำมันสุกหรือว่าน้ำมันที่กลั่นแล้วในภูมิภาคเพราะว่าถ้าคนมาซื้อน้ำมันสุกที่สิงคโปร์กันเยอะราคาน้ำมันมันก็แพงถ้าคนซื้อน้อยราคามันก็ถูกสิงคโปร์จึงเป็นราคาหน้าโรงกลั่นที่ไม่มีใครผูกขาดได้ครับมันเหมือนเป็นจุด balance ระหว่างราคาซื้อกับราคาขายอย่างแท้จริง ถามว่าทำไมไทยต้องใช้ราคาอ้างอิงจากสิงคโปร์ที่บวกค่าขนส่งและค่าประกันรวมถึงต้นทุนต่างๆด้วยล่ะดร.ครุจิตก็อธิบายว่าถ้าโรงกลั่นในประเทศตั้งราคาแพงกว่าราคาน้ำมันหน้าโรงกลั่นสิงคโปร์บวกค่าขนส่งบวกค่าประกันก็จะไม่มีใครซื้อน้ำมันที่โรงกลั่นไทยครับผู้ค้าน้ำมันในประเทศไทยที่มีอยู่ประมาณห้าสิบเจ้าก็จะไปซื้อน้ำมันที่โรงกลั่นสิงคโปร์แล้วก็มาขายตัดราคาหน้าโรงกลั่นไทยอีกทีหนึ่งขณะเดียวกันครับถ้าให้โรงกลั่นตั้งราคาขายต่ำกว่าราคาหน้าโรงกลั่นที่สิงคโปร์ที่บวกค่าขนส่งค่าประกันและต้นทุนต่างๆแล้วโรงกลั่นก็จะบอกว่าถ้าอย่างนั้นผมเอาน้ำมันจากสิงคโปร์มาขายจะดีกว่าเพราะว่ากลั่นไปแล้วก็ขาดทุนไม่รู้จะทำไปทำไม เพราะฉะนั้นครับราคาน้ำมันที่สิงคโปร์มันบีบให้โรงกลั่นไทยจะต้องมีประสิทธิภาพในการแข่งขันฝ่ายราชการเขาก็เลยเอาราคาอ้างอิงสิงคโปร์เนี่ยมาคำนวณแต่ว่ามันก็ไม่ใช่ราคาขายจริงๆของโรงกลั่นในไทยหรอกครับมันเป็นราคาที่สะท้อนให้เราเห็นว่าถ้าราคามันจะถูกมันจะแพงจะเป็นอย่างไรจะได้วางแผนถูกเช่นวางแผนในการเก็บเงินเข้ากองทุนน้ำมันส่วนโรงกลั่นในไทยเขาจะขายน้ำมันให้ใครในราคาเท่าไหร่ไม่มีใครรู้หรอกครับมันเป็นไปตามกลไกธุรกิจซื้อเยอะซื้อประจำทำสัญญากันระยะยาวก็ได้ส่วนลดซื้อน้อยมาแบบขาจรก็ได้ราคาแพง ฟังมาถึงตรงนี้ถ้าถามว่าแล้วจะทำอย่างไรดีให้ราคาน้ำมันมันถูกลงตามความเห็นของผมซึ่งตรงกับดอกเตอร์ครุจิตคือการลดส่วนผสมของไบโอดีเซลครับเพราะว่า บี ร้อย มีราคาแพงกว่าน้ำมันดีเซลหน้าโรงกลั่นปัจจุบันรัฐก็ลดการผสมลงแล้วนะครับเหลือแค่ บี ห้า แต่ในช่วงเวลานี้ราคาปาล์มก็ยังดีอยู่ถ้าลดส่วนผสมเหลือแค่ บี หนึ่ง หรือว่าผสมแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็น่าจะลดราคาน้ำมันลงได้นิดนึงครับแต่ว่าคงไม่ได้เยอะมาก คลิปนี้มันซับซ้อนหน่อยนะครับผมหวังว่ารายการของเราจะเป็นประโยชน์ช่วยให้ทุกท่านติดตามข่าวสารได้อย่างเข้าใจมากขึ้นมีอะไรอยากจะชี้แนะติชมหรือว่าแลกเปลี่ยนก็ใส่ไว้ที่ช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับถ้าชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมจะพยายามเอาความเห็นของทุกท่านมาปรับปรุงต่อไปสวัสดีครับ